อ้าว เจริญสุขเจริญธรรม ศรัทธาสาธุชน คนดีตั้งหลาย ค่ำแล้วนะเข้าที่พักแล้วตอนนี้ได้ที่พักแล้ว บริเวณ เมนสุสาน เมนของวัด สุสานของบ้าน บ้านปังปอยหมู่ที่เก้า ตำบลแม่คะนะอำเภอ อำเภอฝางจังหวัด เชียงใหม่ ได้ ติดต่อกับโยมแม่มีชัยพิญโยภาสเนาะว่า จะมา เยี่ยมยามมาแอวหาโยมแม่มาพักที่นี่คือดีเพิ่นก็ได้เตรียม เตรียม มาเพียวมาพัดไว้ท่าไว้รอ ก็ต้องขอบคุณอันนี้เป็นเมน เมนแบบสมัยใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นเมนแบบเก่า เป็นเมนแบบเก่า ก็ทั่วไปก็เป็นแบบนี้นะทางภาคเหนือของเรา แต่ที่นี่มีพิเศษคือมี มีป่าจ้าป่าเหี่ยวของชาวพุทธ ที่เป็นพุทธก็จะเอากระดูกมาเก็บไว้อย่างอีกนะอันนี้ก็พูดที่ล่วงลับไป เนี่ยศรัทธาบางคนก็ลูกหน้าตายังหนุ่มน้อยอยู่ เสียชีวิตไปละ อันนี้เป็นป่าจ้าของ ชาวพุทธเป็น โกศกระดูก กระดูกของพี่น้องที่เป็นพุทธ เก็บไว้นี่เยอะอยู่ ครั้งนี้ก็เป็นคริสต์ นี่มี พี่น้องที่เป็นชาวคริสต์ มีสุสานคริสต์ด้วย เนาะป่าจ้าคริสต์ ศาสนาคริสต์ ก็อยู่ด้วยกันนี่ แล้วก็ เห็นว่ามีของ พี่น้องที่เป็นอาคาเนาะ อาคาก็อยู่ตางบนพุทธ เป็นป่าชุมชน เป็นป่าชุมชนเป็นสาธารณะของหมู่บ้าน เป็นสุสานป่าจ้าของหมู่บ้านเนาะ มี สุสานป่าจ้าคิดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้หกสิบสามปี มีตีอา มีตีอาสองเสีย เมื่อวันที่สามสาม สามสามยังไม่ ตั้งปุ่นก็มีบน อันนั้นก็คงแหมจุดหนึ่ง วันนี้ฝนตกเนาะฝน ตะกี้นี่ฝนก็ตกอยู่ มีฝนตกมาตั้งแต่ ตะวันละ <coughs> ก็ทำให้หมอกควันหายไปเยอะเลย หมอกควันหายไป เยอะเลยเนอะวันนี้เอาบุญมาฝากพี่น้องทุกคนเนอะพี่น้องคริสต์พี่น้องพุทธ ธรรมภาพมาปรากฏ อยู่ที่ สุสานบ้านตั้นนี่เด้อ ทางบนนั้นเป็นอย่างน้ำกะ โอ้อันนี้ นี่เสร็จ โอ้นางบูซู เปเซกูแปดสิบห้าปีโอ้อุ้ยอายุยืนมาก นายอายะ เปเซกูอายุเจ็ดสิบแปดปีเอ่อปอเป็นจักไปแล้ว อ่าอยู่ในนี้ ลูกหลานทำไว้ให้อย่างดีเลยได้คู่กัน คู่กัน เออ อันนี้ก็อีกหนึ่งคน อืม อันนี้เพิ่งฝังไปใหม่ๆกะ ข้างบนท่านเป็นลานอย่างหู ลานพิธีบ่ เออขึ้นไปยาก พี่น้องคริสต์พี่น้องพุทธเอออยู่ใกล้กันนี่เนาะ อยู่ใกล้กันตอนมีชีวิตอยู่ก็ทำมาหากินอยู่ใกล้กัน ตายไปก็มีป่าจ้าอยู่ใกล้กันนี้ ชีวิตคนเฮาสุดท้ายก็บ่เอะสถาเหย บอกว่าเปิ้นบอกว่าตัวละเนาะ สร้างทำคุณงามความดีเอาไว้ เมื่อเฮา ละสังขาร ย่อยสลายไปเป็นดิน ไปเป็นอากาศธาตุ ก็จะเหลือแต่คุณงามความดีติดจิตตะดวงวิญญาณเขาไปสู่ภพภูมิใหม่ ตามคติความเชื่อเนาะ การเวียนว่ายตายเกิด เกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เกิดมาสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเฮา ถ้าเกิดมากินมาแอวมาเที่ยวสนุกสนานไปวันๆก็ไม่ได้อย่างไป เหมือนกับคนที่บ่แสวงหาทรัพย์ให้กับตัวเองเนาะ ถ้าเฮาบ่แสวงหาทรัพย์กินไปวันๆมันก็มีอย่าง ทรัพย์ที่จะติดตัวเฮาไปคือบุญคือกุศล คุณงามความดีที่เฮาสร้างไว้ คุณงามความดีสิ่งใดที่เป็นความดี สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อกันต่อตัว สิ่งใดที่ทำให้เฮาจิตใจเฮาสงบสุขอันนั้นคือบุญ อันนั้นคือความดีทำแล้วมันเป็นความดี ส่วนความชั่วก็คือสิ่งที่ทำแล้วมันห้อนมันไหม้ มันห้อนมันไหม้มันบ่สงบสุขมันมีความสุข แต่ถ้า มีผลเป็นความร้อนมีผลเป็นพิษ บางทีก็อาจจะเป็นน้ำผึ้งอาบยาพิษเนาะแต่ถ้า ตอนที่ทำตอนที่ เสพนั้นอาจจะมีความสุขนะแต่ว่า เมื่อเวลาผ่านไปความทุกข์ก็เข้ามาเยือนเรา อันนี้จะเป็นอย่างเอ่ยน้ำกะถังน้ำกะแต่ไม่มีน้ำ เออถังน้ำน่าจะเป็นถังน้ำเนาะ นี่เป็น ลานกิจกรรมหอประชุม ของพี่น้องชาวบ้านศูนย์อาชีพการอย่างกันนะ ตามโครงการต่างๆก็ห่างจากชุมชนประมาณสักสองร้อยเมตรเนาะสุสานที่นี้ มีป่ามีป่ามีไม้ วันนี้ห้องน้ำก็ญาติโยมมาทำ ทำความสะอาด เอาน้ำมาใส่ไว้ให้เนาะ แม่มีแม่อามแม่ แม่นางแดง ญาติพี่น้องสี่ห้าคนมาช่วยกันทำทำความสะอาดห้องน้ำเรียบร้อยเนาะได้ส่งน้ำ ได้เข้าห้องน้ำห้องท่าสะดวกมีน้ำใช้ อืมเพิ่นจะให้พักอยู่อาคารอเนกประสงค์ลุ่มพุ่นอาตมาว่าโอ้มัน อยากจะพักป่าจ้านะก็ขอมาพักทางบนเพ ไปดูที่พักสำหรับค่ำคืนนี้ ที่พักสำหรับค่ำคืนนี้ วันนี้ยังมีโอกาสที่ฝนจะตกอยู่ มืดครึ้มทางบนอยู่นะ ทางอื่นก็เหมือนกันกะบ้านเฮา เชียงใหม่ลำปาง ที่นี่คือเมืองฝาง ที่นี่คือเมืองฝาง บ้านปางปอย บ้านปางปอย ฝางเนอศรัทธาบ้านปางปอย บ้านปางปอยตำบลแม่คะ อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ แนวโน้มฝนตกอยู่คืนนี้สบาย อากาศเย็นสบายอันนี้ก็ตกมานักเหมือนกันคืนที่ผ่านมา บ่ายๆตะกี้ก็ตกอยู่ ที่นี่ไม่มีไฟใช้ ไม่มีไฟ ผ้าพวกนี้ก็ต้องพึ่งเนาะ ผ้าปูพ่องผ้าห่มพ่องผ้า เช็ดตัวพ่อง อันนี้คือที่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ ยัดจอกยัดแจงเพ่เป็นที่สงบนะ ตรงนี้ก็เอาไว้จัดรายการเอาไว้นั่งสมาธิอันนี้ก็ถ้า อยากจะนอนก็นอนในเต็นท์เพราะว่าควบคุมอุณหภูมิได้ ทำไมมีเต็นท์โดยก็มีเพื่อจะ เวลาไปนอนที่มันมีมดมีแมงมดมันบ่เข้าเสียนะเต็นท์มันตั้งลุ่มมัน อ่ามันมิดชิดเนาะแล้วก็คุมอุณหภูมิได้ถ้าอากาศ หนาวอ่าก็ปิดเหียปิดหน้าต่าง ถ้าอากาศร้อนก็เปิด <laughs> สะดวก เรียบร้อยปามาชมเนาะไปติดติดตามอยู่ ได้หันแล้วก่อนแล้วใจแล้วเอออาจารย์ได้พักที่ไหน กิจกรรมของชุมชนหมู่ที่เก้าตำบลแม่คะนะสร้างศาลาบูรณะเมรุ ก่อห้องเก็บของก่อห้องเก็บของและซื้อม้าหินอ่อนหกสิบตัว ยี่สิบเจ็ดถึงห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คติของชาวบ้านที่นี่ความสามัคคีเป็นบ่อกเกิดแห่งพลังแห่งพลังเป็นบ่อกเกิดความสำเร็จ ความสำเร็จเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขนี่นะอ่ะวันนี้ทิ้งท้าย ด้วยความสุขของชุมชนที่นี่ อ่าขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามโครงการธรรมยาตราเพื่อการศึกษา ของอาตมาภาพนะ เอออันนี้ความจริงเพิ่นก็มี คุณจะเป็นอย่างบอกว่าห้องน้ำห้องถ่าห้องเก็บของอย่างเพิ่นนะ มีอาคารอย่างหลายที่อยู่เนี่ย อ่าอันนี้ได้มาจากเงินของท่านอาจารย์ อาคารเรียนแบบสปชหนึ่งศูนย์สอง จากงบประมาณวิ่งการกุศลปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งแสนสามหมื่น บาท สร้างโดยงบประมาณนั้น ก็คงจะเป็นอาคารกว้างอยู่ นะ ทางพุ่นครับ จากการวิ่งการกุศลเป็น เอาละศรัทธาวันนี้รอฝนตกเนอะวันพรุ่งนี้เป็นวันพระหลายคนก็คงไปแห่ ไปขนทรายเข้าวัดเนาะขนทรายเข้าวัดทำข้าวต้มขนมขนทรายเข้าวัดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะได้ไปวัดวาอารามกันเนาะ ส่วนอาตมาก็จะอยู่สุสานป่าจ้าเหมือนเดิม อ่าบอกแปลกไอ้ยังเนาะปีใหม่หลายคนอาจจะแอวสนุกสนาน อยู่กับครอบครัว อยู่กับศรัทธาญาติโยมแต่อาตมาภาพก็อยู่กับป่ากับเขาไปก่อนเพราะช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ ยังเดินธุดงค์ธรรมยาตราเพื่อการศึกษาอยู่ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปจนจบสิ้นโครงการ โครงการจะจบสิ้นเมื่อวันที่ วันที่วันที่ยี่สิบสี่วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ เดือน เอ่อพฤษภาเนอะวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่พฤษภา สิ้นสุดโครงการก็กลับลำปางตานพระป่าที่วัดบรรพตสถิตวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่พฤษภาเนาะขอ ขอเปลี่ยนวันที่แรกว่าจะเป็นวันที่สิบเก้าแต่เนื่องจากวัดติดงานของหลวงปู่ วันที่สิบเก้าหลวงปู่ก็มีงานนะ สิบเก้าพฤษภาหลวงปู่ก็มีงาน อ่าก็เลยได้เลื่อนไป เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เดือนพฤษภา อ่าคอยติดตามเพื่อกำลังใจกันเด้อศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน อืม อ่าอันนี้ห้องเก็บของ